หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ทุกคนโอ้ยเสียงเป็นอย่าง เอาไหมสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พบกับช่องคุณอาร์ทอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณอาร์ทจะมาอุ้ยเดี๋ยวปรับกล่องไว้ก่อน เอาไหมหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พบกับช่องคุณอาร์ทวันนี้จะมากินอะไรให้ดูรู้ไหมนี่ก็สิเห็นเราดอกยำยำไม้ละสิบบาทที่ตลาดแกดำนะคะโอ๊ยถุย ยำไม้ละสิบบาทที่ตลาดแกดำนะคะ กับพอดีกับสิว่าบ่ชัดนี่เพราะว่าเล็กแท่งแกมพี่น้องค่ะเล็กเข็ดแขวแท่งแกมว่าบ่ชัดจะเป็นเอียงกับบลูเดือนนี้หมอนปรับยางให้จังไดกับบลู นี่นะคะพี่น้องค่ะสิมากินยำนี่ยำน่าอร่อยไหม คือเอ็ดอีเลยจังสิสู <laughs> วันนี้จะมากินยำให้ดูทุกคนค่ะ กินเขาเฮ็ดคลิปแล้วเนาะเฮ็ดคลิปกินเขาเลยอยากเฮ็ดคลิปกินคือเพิ่นฮะจะมันเออมีคนมาเบิ่งจังซี่บางคนก็สิสงสัยว่านางอยู่ไสข้างล่างจะเป็นคอกไก่พันไข่เด้อค่ะของคุณยายเด้อค่ะก็สิเลี้ยงไว้ประมาณบ่หลายดอกสี่สิบกว่าโตนี่ล่ะอืมพอได้เปียงมาหาเหรียญแต่ละเดือนแต่ละเดือน ข้างหน้าก็จะเป็นคอกงัวเด้อพี่น้องค่ะก็สิเทแล้วก็เลยเทแล้วดิบัดนี้ อ้าย โอ้ยน้ำลายแตก ทั้งหมดนี่ทุกคนว่าเท่าไหร่คะมุจะวัดจักบาทแล้วเบิร์ดนี่ มุจะวัดจักบาทเบิร์ดเนี่ย หมดนี่เจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ ทุกคนขามันเป็นไม้ละสิบบาทพี่น้องขาไม้ละสิบบาทแล้วให้เราหยิบไม้ไปแล้วก็ ไว้น้ำไม้แตกให้เราให้เขาหยิบไม้ไปให้เพิ่นโค้ดให้พี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดกระถินนะคะ ที่ซื้อมาจากตลาดแกดำเม็ดกระถินก็เลยซื้อที่พี่น้องเมื่ออื่นมาเม็ดกระถินบ่คือเป็นผักเกษตร มันจังใดผู้ใดกระแดะเอิญผักเกษตรบ่เอิญผู้ใดกระแทะเอิญเม็ดกระถินจังซี่ติเขาก็ต้องเป็นผู้ดีอุ้ยมันมันมันคือพูนแต่พี่น้องค่ะสิกินเบิดบ่นี่คือไม่แต่ เห็นมาม่าอ่อยต่อยแท้ อืม อันนี้ก็จะเป็นเม็ดกระถินแล้วก็จะโรยลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ จกลงไปเลยค่ะทุกคน จกแล้วก็โรยอย่างนี้นะคะอ้า เพื่อ โอ๊ยอีไก่มึงมาห้องนะกู ยังไล่กับฟงออกก็จะโรยเม็ดกระถินนะคะเราจะลองชิมดูว่าเม็ดกระถินมันจะอร่อยไหม อืมกินเราเหม็นหีโอ้ เหม็นปาก ไม่ว่าผิด เอาแล้วทุกคนเครื่องค่ะเอาไปจะกินมือหลัง อันนี้บางคนก็จะสงสัยคืออะไรอันนี้คือไข่เค็มนะคะ ทุกคนค่ะมันจะแกะไข่เค็มให้ดู เราชอบกินไข่เค็มมากมันอร่อย เราจะแกะไข่เค็มให้ดูนะคะเดี๋ยวเอาถุงมาก่อนพี่น้องค่ะ กินมาเป็นทีเป็นทางเดี๋ยวมันจะหก นี่นะคะไข่เค็ม มันคือเละแถซูกูปวกกันด้วย สกูนะคะปอกไข่เค็มก่อนของหมักหมักไผ่หมักมันไข่เค็มอยู่ที่โลตัสนะสี่สิบเจ็ดบาทแต่ถ้าอยู่ที่อะไรนะที่มันเปิดใหม่อ่ะหาสิบสามบาทพี่น้องคนโอ้ตัวกระจายไข่เค็มอย่างจะมาแพงแต่สูกูจะ เห็ดไก่เค็มขายสิบ่ถึงไข่เค็ม กินลูกเดียวฟอโอ้กินลูกเดียวฟอพะนะกินฟองเดียวนะ เราต้องกินแค่ฟองเดียวไม่งั้นเราจะเป็นโรคไตนะคะ เราจะไปฟอกไตนะคะ ไม่เอาค่ะ เราไม่ชอบการฟอกไตนะคะเราก็จะวางไว้อย่างนี้เอ๊ะเป็นป๊อปเฮ็ดคลิปแรกพี่น้องโอ้ว่าเป็นคลิปหรอกหลายคลิปแล้วล่ะแต่ว่าคลิปนี้เป็นทางการ อันนี้ก็จะเป็น ผักดองที่ฉันชอบนะคะสิบแปดบาทที่เซเว่นโอบาแมนที่ ที่มันนี่มาดโฮมนี่มาดยังกับบะ อืมพี่น้องอืมผักดอง ออกมา มีผักดอง เป็นแต่เสียบอยู่ดอกพี่น้องค่ะอืม นี่น้ำมันถิ่มก่อน น้ำมันหลายโพดกูละมันนักผักดอกมันเป็นนักน้ำ วะ นี่ก็ก็สิ โอ้ยขออย่าใส่มือโจกด้วยค่ะเพราะว่าล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สิมากิน อย่าด่ามานะคะคนทางหิวอยู่นี่ จากว่าข้ากล้องกันหน่อยค่ะแม่ เห็นมาหลับเป็นเออเว้ยเขาว่าอันนี้ก็จะเป็นผักจากโลตัสนะคะเป็นผักสลัดเด้อพี่น้องบางคนก็กระเดกก็มากินผักน้ำบ้าน กินผักน้ำบ้านไม่ได้เพราะมันไม่มีตอนนี้เออมีแต่ผักซี่จะคุณกินผักซี่แล้วนี่คือจังไดเออเออกับว่าด้วยอะไรนะ นี่อันนี้เป็นผักจากโลตัสยี่สิบบาทมันบ่มันราคามันมาเขียนอยู่นี่ยี่สิบบาทเห็นบ่ยี่สิบบาท มันเป็นสลัดพี่น้องค่ะก็อย่ามากินกับอันนี้ลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ฝ้าวกินฝ้าวหนีเพราะว่างัวเออควายควายพญวิสองตัวนี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่คนละย่านหลาย อย่ามันซน นี่นะคะผักสลัดนะคะแล้วก็จะโพะลงตรงนี้ เออเห็นเป็นตาแสบตาแสบเป็นคนอยากน้ำสีเนาะเออ คนอยากน้ำมึงเจ้าอยากน้ำข่อยบ่มึงขี้เดียด เออ วันนี้ขออนุญาตใส่เป็นเสื้อนักเรียนนะคะโรงเรียนแกดำวิทยาคารนะคะตอนนี้เราศึกษาอยู่ที่ชั้นม หก แล้วนะคะ ขออนุญาตใส่เสื้อโรงเรียนออกคลิปนะคะคุณครูอย่าด่าอย่าด่ามานะคะเพราะว่าโรงเรียนเราไม่อยากให้นักเรียนใส่เสื้อ โรงเรียนนะคะถึงบ้านเราให้ถอดออกนะคะเพราะว่ากลัวนักเรียนไปทำเสียชื่อเสียงโรงเรียนนะคะก็อันนี้ทำคลิปนะคะอย่าด่ามานะคะทุกคน <laughs> อืมพักดองกับแซ่บ งาวไว้พี่น้องมาเลย อย่างนี้เสียงดีป่ะ พี่น้องค่ะ เราจะมาลองชิมปลาหมึก ถ้าคลิปนี้เหล็กหลุดก็คือเกมนะคะยำยำจานนี้เจ็ดสิบบาท ยำจานนี้เจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนนี่เจ็ดสิบบาท เราจะลองชิมปลาหมึก อืมอร่อย เขาถามว่าเอาเผ็ดบออีฉันถามว่าบอเผ็ดเด้อจ้า เอาเผ็ดเผ็ดเขา เขาถามว่าเอาเผ็ดไหม แล้วก็ว่าอ๋อเอาเผ็ดค่ะเอาเผ็ดเปรี้ยวเลยบางทีเนาะเป็นสีเสียบไปเถอะเพื่อ อืม ยำไม้ละสิบบาทเพื่อจะเอาใหม่ว่างเลยเลี้ยงใส่อยู่หน้าร้านเพื่อนแล้วก็หยิบใส่ตะกร้าไปเพิ่นยำให้ยำฟรีมาเฮ้ยก็ยำฟรีตอนนั้นยำแถงกูบ่ซื้อกินเนาะ อื ผักดองอร่อยพี่น้องค่ะ อันนี้คือ ล้างมือแล้วนะ คราวนี้บางคนก็จะสงสัย ทำไมหน้าเป็นเลี่ยมๆไม่ใช่หน้ามันนะคะทุกคนแต่เว้นซองหนาตอนนี้ตรงกับ หนาพอดีเลย อืม หมูยอนะคะ หมูยออุบลปะเนี่ย หมูหมูยอแกดำ บางคนก็จะยินเสียง ยินเสียงงัวแต่กับควายมันตั้งกี่หมูกฮือๆอยู่กว่าน้ำอยู่เด้อมือเศร้าเนี่ย อืม ไก่กับพ่อไก่ก็จะได้ยินเสียงไก่เสียงนกเสียงกาเป็นธรรมดาแล้วก็พี่น้องค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้ว อืม อืม อืมพี่น้อง เราเบิ่งมาไกล แซ่บเห็นปะ ผักนี่ อืม ง่าผักเต็มเลยพี่น้อง โอ้ยใส่มือหยิบบ่เคยขึ้นพี่น้องค่ะ อืมผักกระสิจ้องแต่สิเฮียนะซูนี่ แมงกะพรุน โอ้แม่ นี่ยังก่อคือ ยังบุ้ย ก็ลืมเสือ นี่สิ่งที่คนจัดฟันบ่ใครอยากกิน เห็ดเข็ม เข็นคนจัดฟันนี่กินเห็ดเข็มไปแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยกับสินว่ามา <coughs> โอ้ย ทั้งหมดทั้งกินอะไรเนี่ยนะพี่น้องคะ คนจัดฟัน กินเส้น เส้นซุ่มหนึ่งนี่ลงไปอยู่ข้อแล้วนี่พี่น้องเส้นซุ่มหนึ่งก่ออยู่รวดแม่สิตายค่ะหายใจบ่ออก เพราะฉะนั้นต้องยำให้แหลกๆ อืม อร่อย มันอร่อยจริงนะพี่น้องค่ะไม่ได้โกหกนะ ฮะ ยำไม้ละสิบบาทที่แกดำ กินพี่อยากพาหมูไปซื้อเงาะหมูซื้อตัวของว่าซื้อ วันนี้หมูบอกว่าเป็นตาแสบก็เลยไปซื้อร้องเบิงนะ อืม เดี๋ยวสืบตามนะคะ ระวังเข้าหูดัง อืม ถ้าเรียกดูดหมอเห็นคลิปนี้ต้องด่าฉันแน่เลย ไม่รู้พี่น้องเมื่อกี้น้ำกันลืมอื่น อืม ปลาหมึกสมัยหยาบแต่ว่ามันหยำเกือบดาวเทียมเลย ผักดองของอร่อย กินแล้วเก็บท้องมาสั้นก็ยังกินอยู่ ย้อนมันมักนี่แหละพี่น้องค่ะบอสไทยสมลาวไปจำกัน อร่อย เป็น เส้นแก้ว ถามเด็ดมุกได้ว่าเส้นแก้วกินแล้วบ่บาดปาก ไข่เค็มนะคะไข่เค็มจะเป็นแบบนี้ที่เขาที่เขาใส่ตำไทยอ่ะพี่น้องค่ะ ที่เป็นใส่ตำไทยแม่เมืองในทัดเสียบครับ เมือง อืมข่อยมักพี่น้องมันเค็มดีมันแสบมันนัว ตอนนี้จะเอียงนอนอยู่ในเขียวข่อยแน่พี่น้อง โอ้ยเห็ดคลิป เอาเห็ดวิดีโอลง YouTube เนาะก็ต้องเห็ดคอนเทนต์นังติดว่า แล้วเราติดเขาไม่ยี่ลิ
ฮะ
แล้วเราติดเขาไม่ยี่ลิ
บัว โอ้หลาหลาย เสียไข่หมู
อีโกโก้มาไหนเนี่ย มา กิน แบง กินบ่
กินหยังน่ะ
ยำ ไปแกดำ
น่ะ
จึงไงยิงจะไปแกดำ
มันต้องไปอยู่ติ
อืม
ไปน้ำน้อง
อืมหอมไปกับอีงเออให้ไม่ไปอีเพียโดด ไข่แดง อืม เดี๋ยวเริ่มบดแล้ว เสียงมากๆก็จะไม่หยิบยาก ผักเก็บหมดแล้ว ผักชีพีนี่กรอบกรอบ หอม แมงมันมาเลยที่ไป อืมทุกคนค่ะ เลิศ มะเขือเทศกับผักนะคะ ซับหัวอาหารไก่ไปนี่แม่ ซับให้ไก่ไปนี่ ไก่พันไข่ข้างหลังนะคะทุกคนค่ะสี่สิบตัว ควาย ตีนเจ้านางตีนไก่ สุกรยก สุกร <coughs> สุกรยก หมูยอ เส้นปลาหมึกปลาหมึกไปไหนหมดอ่ะ อ่านแมงกะพรุน เหยียดหมดแล้ว เหยียดหมดแล้ว อืม ไข่ไข่เค็ม อร่อย แซ่บ
แม่มน้ำมันไปยังจังบกอยู่
อืม หน้าก็จะเป็นสิวนิดนึงนะครับบางคน ช่วงนี้ใช้ครีม ครีมค่ะวันนี้ครีมมันดันผิวดันสิวที่มันดันสิวออกมา ตีนไก่เจ้านางเล็บเจ้านาง อร่อยไหมเพิ่มแสงที่มันเพิ่มได้ไหม เออก็เพิ่มได้อยู่แสง มันคือเพิ่มหลายแถว จะว่ากู ออกหัวออกแสงบาบาปันพระพุทธเจ้า ปลาหมึกค่ะ อืม ผักซีพี เด็กกินไม่เสียง ขออนุญาต กินผู้เดียวดอก เห็นไหมพี่น้อง ยำผัดยุบลงแล้วบัดนี้ไปเห็นยำนี่บัดนี้ ก็อันนี้ยังก่อนนี่ นี่แม่พี่น้องเขาเอิ้นอีหยัง อืมเอาคำยังไงจากบาทกันฮะกูก็ศูนย์จ้ะ บ้านหนำใจ โอ้ย ยิบกลับมาได้ เอาเลยพี่น้องมุมคำยังไง อืม ตาใจ สดน้ำกัน นี่ว่ามือเก็บกล่องไปโรงเรียนบ่ได้เด้ นี่พี่น้อง ไข่เค็ม อืม ผักซีพีมาเยอะ หมดแล้วนะ อืมไปเยอะ ความปัง ไปกินกับตะบักหุ่งตำปลาของกินกับยำ แปลกประหลาด อืม มันแทบจะเป็นสลัด ไม่ใช่ยำแล้ว อืม มื้อนี้สิได้กินข้าวแลงบ่เนาะกินยำเบิดไปเนี่ย อืมแจงไปเลยแล้ว อืม จังนาทีแล้วเนี่ย สิบแปด ยำยากเดี๋ยวโอ้ยปลาหมึกกันเลย อืม เข้มดีไปหน่อย แซ่บแซ่บบ่ปากบ่ตีนี่แซ่บ
ไปน้ำกันทั้งงานฮะ เอารถไปผู้ละขั้นซื้อหัวอาหารให้แม่เนี่ย
โอ้ยจังเสือ
มันเบิดแล้วแม่ นั่นจะเกียใส่
เอาเงินมาให้ข่อยมือไปโรงเรียนเลิกมาสิซื้อให้
มันบ่มีกินหรอ
เอากระซับอย่างอื่นให้มันกินไปก่อน
เศร้าเว้นไหนมันบ่มีกิน ว่าเรื่องเรียนเดี๋ยวกินใส่ มันเป็นหยังไงได้ สายน้ำสิ
กินไก่ อืม หมูยอไหลก็หมู และที่สุดคือเมนบักกะถิน อืม จะเรื่องที่กินเบิด เอ้ย สู้ อืม ไข่แข่ อืม คลิปนี้จะไม่ตัดนะคะลงเลย อ่า ผักดองอย่ากินเยอะนะคะไม่ดีต่อสุขภาพ โอ้ยคือเป็นอือลืออือลือ สีเอี่ยม โอ้ย เออบัดนี้มันจะเจือ เลือด โอ้คุณยายเสีย พี่คลิปไปที่พี่น้องเดี๋ยวเปิดแสงขนาดแกงๆก่อน จะปิดคลิปแล้วนะทุกคน อ่ะนั่งดีก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยว โอ้ยพริกมันติดแขว มือหนาฟ้าไหม เราเห็นไหมถ่ายคลิปกินให้เบิ้งแสบๆหาแนวแสบๆไม่กินเบิ้งพี่น้องค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ